สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับ SAM Bistro Asia อีกครั้งนะครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมนะครับมาเยี่ยมที่บ้านสุริยะใสครับเพราะว่าบ้านสุริยะใสนะครับเตรียมรังสรรค์นะครับเมนูสุดพิเศษนะครับต้อนรับวันวาเลนไทน์ซึ่งจะจัดเพียง 2 คืนเท่านั้นนะครับก็คือคืนวันที่ 14 กุมภาพันธ์และคืนวันที่ 15 กุมภาพันธ์ซึ่งเมนูชุดนี้นะครับบอกเลยว่ายังไม่เคยทำมาก่อนนะครับแล้วก็ชุดนี้นะครับจะเป็นชุดพิเศษครั้งแรกตั้งแต่เราเปิดดำเนินธุรกิจบ้านสุริยะใสมาเป็นเวลา 5 ปีแล้วนะครับชุดนี้จะเป็นชุดแรกที่ทุกๆคู่รักนะครับหรือทุกๆท่านที่มาร่วมเฉลิมฉลองวันแห่งความรักจะได้ลิ้มรสกันนะครับเราเรียกชุดนี้ว่าชุดดอกรักนั่นเองนะครับดอกรักก็หมายถึงดอกไม้ที่สามารถรับประทานได้หรือว่าเป็น edible flower นะครับซึ่งตำนานการทานดอกไม้นั้นผสมผสานกับอาหารเนี่ยมีมาเป็นอย่างช้านานแล้วนะครับสำหรับชุดเมนูเซตนี้นะครับเราเริ่มต้นด้วย appetizer กันเลยนะครับซึ่ง appetizer นั้นเราเรียกว่าแรกเริ่มรสแห่งรักก็จะมีทั้งหมด 3 อย่างด้วยกัน หน้าตั้งไรซ์เบอร์รี่นะครับซึ่งใช้ข้าวตังที่ทำมาจากข้าวกล้อง ผสมไรซ์เบอร์รี่แนมด้วยหน้าตั้ง ต้นตำรับของคุณหญิงหลุยมไหสวรรค์เป็นหน้าตั้งเฉพาะของคุณหญิงหลุยเลยนะครับในสมัยก่อน ตัวที่2ครับถัดมานะครับเรียกว่าม้าอ้วน เป็นของว่างไทยที่เรียกว่าปัจจุบันนี้หาทานได้ยากมากจริงๆครับเรานำส่วนผสมนึ่งในถ้วยตะไลแล้วนำมาวางบนชิ้นปูก้อนโตๆพร้อมกับกะทิราดเสิร์ฟด้วยน้ำจิ้ม สูตรพิเศษในแบบฉบับของบ้านสุริยะใสส่วนตัวสุดท้ายนี่ครับเรียกว่าเมี่ยงมะยมชิด คนไทยสมัยก่อนเนี่ยทั้งชาววังและชาวบ้านก็มีการนำเมี่ยงเนี่ยมาทำเป็นอาหารว่างอยู่แล้ว ซึ่งเมี่ยงโบราณเนี่ยใช้มะพร้าวขูดคั่วเป็นส่วนผสมหลักนำมากวนกับน้ำตาลมะพร้าว เกลือกุ้งแห้งและน้ำปลาใส่ถั่วลิสงป่นหอมลงไปนะครับแล้วก็เสิร์ฟบนชิ้นหรือสอดไส้ผลไม้ มีเครื่องซอยโรยหน้า เพื่อเพิ่มความหอมและสดชื่นในการรับประทาน ข้อที่ 2 ครับมาพบกับซุปนะครับซึ่งรังสรรค์มาเป็นอย่างพิเศษเลยนะครับ ต้มข่าปลากระพงหรือว่าจะเลือกเป็นกุ้งแม่น้ำก็ได้นะครับ ยังไม่เคยทำที่ไหนมาก่อนเลยนะครับนำกะทิมาทำเป็นรูปหัวใจเนี่ยแล้วก็ใช้ต้มข่าที่เป็นสมุนไพรน้ำซุปร้อนๆลงไปผสมผสานกับน้ำกะทินะครับเพื่อให้มีความหอมเลยโอ้โหท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมได้กลิ่นแบบ หอมหวนแบบกลิ่นหอมมากครับท่านผู้ชมครับ หัวใจของท่านนะครับ ก็จะผสมผสานอยู่ในต้มข่าไก่นี้เรียกว่ารสชาติละมุนอย่างยิ่งนะครับ หอมกลิ่นของสมุนไพรและตอนนี้นะครับก็มาถึงตัว main course นั่นเองนะครับในชื่อชุดว่า หลากหลายรสครับ ซึ่งจะเสิร์ฟแบบเป็นสำรับนะครับ เรียกว่ามีหลากหลายมากมายที่เราใช้เสิร์ฟเจ้านายตัวแรกนี่ครับยำสามชีอย่างอีสานนั่นเอง ต้นฉบับเนี่ยเป็นการทำยำสามชีแบบพื้นบ้าน ที่ทางบ้านสุริยาศัยเนี่ยยังคงเอกลักษณ์ลักษณะการตัดแต่งรสชาติ และการจัดวางอาหารในสไตล์สำหรับเจ้านายในสมัยก่อน มีชิ้นคำพอดี รสชาติกลมกล่อม ส่วนผสมเครื่องยำแบบอีสาน แล้วก็ใช้กลีบกุหลาบแบบออร์แกนิกมาผสมผสานให้มีความงดงาม และตัวที่ 2 ครับนี่คือพะแนงหมูอ่อนอบควันเทียนนะครับ เรียกว่าเป็นสูตรพิเศษสำหรับบ้านสุริยาศัยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าในสมัยก่อนนั้น คนไทยไม่รู้จักวิธีการ smoke เนื้อนะครับ หม่อมหลวงเนื่องนินรัตน์เนี่ยจึงใช้วิธีการนำอบควันเทียนในการอบขนมนั่นเองนะครับ มาอบกับเนื้อหมูนะครับ ใช้เวลาถึง 6 ชั่วโมงเลยครับท่านผู้ชมครับ เพื่อให้ควันเทียนนั้นซึมเข้าไปทุกอณูของเนื้อหมูนะครับ หลังจากนั้นก็เอามาคั่วกับแกงพะแนงอีก 4 ชั่วโมงนะครับ เรียกว่าจานนี้นะครับใช้เวลาถึง 10 ชั่วโมงเต็มๆเลยนะครับ เพื่อจะได้รสชาติที่กลมกล่อมหอมควันเทียนนะครับ และตัวถัดไปครับตัวนี้เลยครับ เรียกว่าผัดพริกขิงตามเสด็จแปลง ซึ่งเรานำมาผสมกับกุหลาบมอญให้เหมาะสมกับเทศกาลแห่งความรักนะครับ ผัดพริกขิงในแบบฉบับบ้านสุริยาศัย ส่วนผสมที่ลงตัวเทคนิคในการทำเป็นแบบเอกลักษณ์นะครับ และจานนี้เลยครับตัวสุดท้ายครับผัดสร้อยดอกหมากนะครับ เป็นการผัดไก่กับเม็ดมะม่วงแบบไทยผสมกลิ่นอายแบบชาวจีนนะครับ รสชาติจัดจ้าน หอมน้ำมันงาและเหล้าจีนเมนูนี้นะครับ ผัดสร้อยดอกหมากก็เป็นตำนานความรักของเจ้าแม่สร้อยดอกหมากนั่นเองนะครับ และปิดท้ายด้วยของหวานนะครับในวันแห่งความรักนี้ด้วยชุดพิเศษนะครับจากบ้านสุริยาศัยครับ นั่นก็คือพิรมรักมัทนา เป็นแรงบันดาลใจจากเรื่องมัทนาพาธานะครับ เป็นบทประพันธ์ในรัชเกล้ารัชกาลที่ 6 และทั้งหมดนี้นะครับก็คือชุดพิเศษของเราในวันวาเลนไทน์นั่นเองนะครับ ในราคาสุดพิเศษครับ 2,595 บาทบวกๆนะครับต่อท่านนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่มาร่วมเฉลิมฉลองวันวาเลนไทน์กับเราในคืนวันที่ 14 และ 15 นั้น ทุกท่านจะได้รับ Sparkling Rosé นะครับเพื่อให้ท่านได้ริมรสแห่งความรักกันแบบอิ่มฉ่ำแล้วก็หวานชื่นกันไปเลยนะครับ ตลอดทั้งคืนครับ และขณะนี้นะครับทางบ้านสุริยาศัยก็เปิดให้จองแล้วนะครับสำหรับใครที่ต้องการมาริมรสเมนูชุดนี้ในวันที่ 14 และ 15 นะครับ สามารถโทรมาจองได้แล้วนะครับ รีบสำรองที่นั่งนะครับ ก่อนจะหมดนะครับ ดูจบแล้วโทรเลยนะครับ ที่เบอร์นี้เลยครับ